วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนวิ่งและเดินขึ้นพระธาตุดอยกองมู ดูซิว่าจะเป็นยังไง ไปกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ในคลิปผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่าไมค์ผมพังนะ ตอนนี้เดินขึ้นมาสักพักเราก็เดินมาจากตรงนู้นนะ เดินยาวๆต่อไปครับ จังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะฮะ ผมก็ในคลิปก็บ่นไปบ่นมาอยู่คนเดียวนะฮะ ก็เจอเพื่อนนิดหน่อยนะฮะ ก็ได้ทักทายนิดหน่อยครับ แล้วก็โชว์ทางขึ้นไปหนึ่งที ในคลิปอาจจะดูไม่ชันเท่าไหร่นะฮะ แต่ของจริงแบบชันมากครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ถอดแมสนะฮะ เพราะรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออกนะฮะ เพราะว่าเหนื่อยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะ
Run.
ตอนนี้ผมก็วิ่งมาได้สักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็หยุดพักกันเหนื่อย ตอนนี้นะก็ไม่มีใครสักคนเลยนะฮะ ก็มีแต่ผมนะ เพราะตอนนั้นเป็นเวลาหกโมงนะฮะ หกโมงครึ่งนะฮะ เป็นหกโมงเย็นนะ ไม่ใช่หกโมงเช้า ผมก็เดินออกไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับแป๊บนะฮะ ครึ่งทางแล้วครับผม ตอนนี้เราก็เจอป้ายทางขึ้นแล้วนะฮะ วัดพระธาตุดอยกองมูนะครับผม โอ้โห โอเคนะฮะ ในคลิปก็ผมจะบอกว่าทางนี้มีอะไร ทางนี้มีอะไรนะฮะ จากนี้ก็วิ่งยาวๆนะฮะ เจอกันด้านบนครับ ไปกันตอนนี้ฟ้าครึ้มมากเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ แต่จุดหมายของเราคือวัดพระธาตุดอยกองมูนะฮะ ผมก็จะไม่หยุดนะฮะ ไปต่อครับ ยาวๆ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ถึงบนวัดพระธาตุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือผมลงไปเอารถนะฮะแล้วขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะ มีภาพตอนที่ผมลงไปนะ
ตอนนี้นะครับผมก็กำลัง เดินลงจากวัดพระธาตุนะครับผมเพื่อจะ ลงไปเอารถแล้วก็กลับบ้านครับ เหมือนเดิมครับทุกคน ไม่มีใคร ไม่เป็นไรฮะเรา เช่าต่อ ไป นี่นะแสงจริง ประมาณนี้นะ แต่นี่คือกล้องมันปรับให้นะครับ ไปครับ
และหลังจากนั้น
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะครับ โอ้ไม่รู้จะถึงข้างล่างประมาณกี่โมงนะฮะเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีนะ ตอนนี้คือเริ่มมืดแล้ว จะลองปรับแสงปกตินะ อืม ประมาณนี้ครับ มืดนะ นี่คือโทรศัพท์ผมปรับ ให้นะถ้ามันสว่าง นี่ เอาอย่างนี้ดีกว่า เอ่อทางนี้มันก็จะมีอยู่สองทางนะครับ ก็ อีกทางนึงก็จะเป็นทางบันไดนะ ก็ ก็ ก็โอเคครับผมก็ เคยเดินขึ้นนะก็ปวดขาหน่อยๆฮะ หันมาก่อนนะผมว่า ทางนู้นก็ป่าๆหน่อย ไม่ค่อยมีไฟนะรู้สึกนะผมไม่ได้ไปนานละแต่ส่วนมากผมจะมาทางถนนนะ ก็อยู่คนเดียวเนี่ย คนว่าผมหลอนปะ อืมแต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศข้างบนมากครับบอกเลยนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะฮะ ตรงนู้นนะที่เป็นไฟอยู่นะ ถ้าเป็นหนองจองคำนะฮะ เดี๋ยวไว้ผมค่อยเอ่อพาทุกคนไปชมกันนะฮะ ทุกคนดูสิครับ กี่ขั้นเนี่ย ผมว่า ห้าสิบเกือบ ไม่ดิ น่าจะเกือบร้อยขั้นนะผมว่า นะฮะ เริ่มมืดนะไม่ค่อยมีอะไร ตอนนี้ ผมว่าผมน่าจะต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะ เริ่มมืดมากแล้วนะฮะ โอเคฮะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรา ใกล้ถึงรถแล้วนะฮะ อีกนิดเดียว อืมก็ตอนนี้ผมก็ถึงด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนครับ